ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Twice Ready to be in China เอ้ย Bangkok แซวเล่นนะคะ เพราะว่าคอนเสิร์ตรอบนี้มัน international มากจริง ตัวไอเองก็ตามสาวๆ มาตั้งแต่ 16 นะ แล้วสาเหตุที่ต้องมาดูให้ได้ก็เพราะว่าสาวๆ เพิ่งต่อสัญญาไป ก็ไม่รู้เนาะว่ารอบหน้าที่ Twice มาไทยจะอีกกี่ปี แล้วจะอยู่ครบ 9 คนไหม พักดราม่าก่อนนะคะ มาดู vlog กันด้วยความ VIP เนาะก็มาตั้งแต่ 11 โมงจ้า แต่ว่าเพื่อนเนี่ยมาเที่ยงก็ลืมไปนะคะ ว่ามันเข้าไปก่อนไม่ได้ก็เลย ไปหาอะไรทำกันค่ะทุกคนก็ไปถ่ายตู้สติกเกอร์กันนะก็จะเสีย 120 บาท แล้วก็จะได้รูปน่ารักน่ารักแบบนี้มาเลยก็เลือกเป็นสีฟ้านะคะ จะได้เข้ากับชุดของไอด้วย ด้วยความเพิ่งมาคอนเกาหลีครั้งแรกทุกคนเพิ่งรู้ว่าเขาจะมีบ้าน base เนี่ยเอาของมาแจกแบบนี้น่ารักมากได้เป็นการ์ดโมโมนะคะ ได้เป็น main พอดีเลย แล้วมาต่อที่กิจกรรม Random Dance ทุกคนเพื่อนๆเต้นเป๊ะมากนะคะ แต่เพลงนี้ไอเต้นไม่ได้นะ ไม่ได้ซ้อมท่ามาก็แอบถ่ายบรรยากาศมาให้ดูเนี่ยโมโม่10 คนนะคะจีโยอีก 5 คนเต้นกันเต็มสนามเลยไอก็แอบไปเต้นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเพื่อนไม่อยู่นะ <laughs> ไม่มีคนถ่ายคลิปให้นะคะ และสภาพหลังเต้นเสร็จทุกคนอากาศมันตอนเที่ยงอะร้อนมากดิฉันก็เต้นเอาให้คุ้มเลยค่ะ ในที่สุดบ่ายโมงกว่าเพื่อนฉันก็มานะคะ และสิ่งแรกที่ฉันไปทำก็คือการช้อปปิ้งทุกคนก็ไปซื้อเสื้อยืดมาหนึ่งตัวนะคะ ราคา1,200และหลังจากการเข้าคิวที่งงๆองๆที่เมาส์ไปแล้วนะคะ ทุกคนก็ได้เข้ามาฟัง sound check แล้วนะคะ เนี่ยที่บอกว่าตอนแรกฉันก็ไฟนะคะ พยายามไปอยู่ใกล้ๆเวที แต่ว่ามันก็คือไม่เห็นอะไรเลยทุกคนทั้งป้ายเอยมือถือเอยนะทุกคนแล้วก็ผู้ชายตัวสูงๆอะไรอย่างเงี้ยเราไปอยู่ข้างหลังเขาก็คือสู้เขาไม่ได้ก็สุดท้ายก็เนี่ยมานั่งรอข้างหลังนะทุกคนเต้นรอไปนะคะ warm up และในที่สุด moment ที่รอคอยค่ะทุกคน และนี่เลยนะคะ เพลงที่ไอรอคอยนะ Go Hard ได้มาเห็นก้นกระดกของซานะด้วยตาเป็นๆนะคะแล้วข้างล่างเป็นจีฮโยกับโมโม่เธอคิดดู หลังจากคอนเริ่มบอกเลยว่าปล่อยจอยนะคะ เต้นยับค่ะมาอยู่ข้างหลังคือที่เยอะมากไม่ต้องไปเบียดกับใครนะคนแล้วก็เจอแก๊งชาวไทยที่ไปเต้น Random Dance นะคะ ก็เต้นกันตาแตกอยู่ตรงนั้นนะคะ เต้นแข่งกับโมโม่อยู่ข้างล่าง พวกเพลงดังๆฮิตๆนะคะ ก็จัดมาแบบเมดเล่เต้นกันรัวๆเลยทุกคนแอบรู้สึกว่าสั้นไปหน่อยเพราะว่าอยากเต้นเยอะๆแต่ว่าก็เต้นยับค่ะทุกคน <laughs> ฟินมากๆ ที่เห็นกล้องสั่นๆก็คือถ่ายไปเต้นไปนะ แต่ว่าก็ถ่ายมาเยอะมากเน้นดูมากกว่าทุกคนถ่ายแต่ท่อนฮุกบางเพลงที่ชอบมากจริงๆนะคะ แล้วฝันที่ไม่กล้าฝันค่ะแอบได้ขึ้นจอ Impact กับเขาด้วยถึงจะแป๊บเดียวก็เถอะนะ เอาจริงไอ้ว่าที่จ่ายไป 6,000 กว่าบาทนี้คุ้มมากเลยนะคะ เพราะว่าทำได้ทุกอย่างเลย ส่งท้ายคอนเสิร์ตนะคะ ด้วยโปรเจกต์จาก Once Thai นะ วันแรกก็จะเป็นชูป้ายแบบนี้แอบเห็นวันที่ 2 เป็นวิดีโอน่ารักมาก มีแบบขอบคุณที่ต่อสัญญาด้วยมันจริงมากทุกคนไอก็อยากจะขอบคุณสาวๆเหมือนกันที่ต่อสัญญา ส่วนที่แบนเนอร์นะคะก็จะเขียนว่าจะโตไปด้วยกันกับ Twice อะไรแบบนี้ซึ่งจริงมากเลยนะ เพราะว่าเราก็ดูมาตั้งแต่16เนี่ยตอนนี้ก็ 30 แล้ว ก็ไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะคะก็จะติดตาม Twice ต่อไปนะ ถึงแม้ว่าคราวหน้าจะต้องนั่งดูเพราะว่าเต้นไม่ไหวแล้วก็ตาม วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันของปี 2023 ที่มีความสุขมากเลยค่ะ ใครไปดูแล้วประทับใจ moment ไหนกันบ้างก็มาเม้าท์มอยกันได้นะคะ